สวัสดีครับเถ่าแก่ภามาเอาอีกแล้ว
ออกเป็นเม็ดดีดี งามเลย
เฮียนเจ้าคือมืดแต่ไม่ทำ
กลับมาตั้งแต่ไหนยังท
มาได้สองสามหมื่น
เนาะ
อ่าเขาบ่มีคนผีสิหลอกกูก็เลยขึ้นมา
อืม เจ้าเอาอีอัน
ตอนนี้ไปหมด อันนี้อยู่บ้านมาเจ้าหมดไป
นี่มานำบ่ล่ะ หามันติดเกิบเจ้ามาหมู่นั่น
โควิดบ่
เออ อีโควิด
ำโอ้จะไปอยู่อัน ตำบ้านล่างเลยบ่เดี๋ยวนี้
เออ จะย่านที่หยังนี่ มันหยังล่ะมึงทายไผ
เอาแจ็คสอบก่อน
เขาลบกินเงินได้หรอ
มืดตึ๊ดตือ อืมเถ่าแก่หลบมุมอีกแล้วครับโอ้ย
โอ้
ยิงแขว
ยเนาะ กูกับเงินนึงเนาะเว้ย
มันยังมันถ่ายวิดีโอบ่
เออ โอ้
อืม
กูยกเหียเว้ย
เนาะ
ก็เลยสิ
บ่ธรรมดา
เออ ยับออก กูสิเฮ็ดมันมาเห็นหน้าตัวนี้ มันสิเต็มไว้เนี่ยมันไปบันทึกมันสิดู
ไป เอาลงแล้วก็เอาออกตัวเนาะ อืมถาวรแล้วเจ้า
ฮะ อ่าแปดเต็มสิไปเอาอีกรอบนึง
เจ้าสอบ
อืมสิบต่อ
ไปจานเอาอีกรอบ
สิบ
เดี๋ยวลงนะมันจะ
นึง
มันเบียร์เนี่ย
อืม
โอ้ขัดขึ้นเลย ไปตลอดเด้เห็นบ่
สามสาม
แต่แม่นเฮ็ดคือเขานี่ที่หายเลยอ่ะ ดีจนไปเปียกว่าปิดเนาะ
หกสิบ
คันล้านซื้อเขาปิดนี่งานเขาเลย ตาย ขาดรายได้เลยอะ
เปิดเปิด เปิด
ต้านมีบ้านแต่ข่อยไปอันอันนี้ ข่อยก็ยังเบรกเล่าเนาะ
สามสิบ
ไม่นาดเอิ้นไปย่างดี ไปเป็นหมู่แน่หมดว่ะ
สามสี่ห้าหกอีกสี่สอบแล้วว่าถ้าเล่าสิบสอบ
ข่อยว่า
บ่
ข่อยบ่ไปแล้ว
บ่เบิดแถวนี่บ่ ยี่สิบแปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ้าคือเฮ็ดเขาได้น้อย
ฝนไปหาตรงสิเด้
ฮะ
เราบ่ได้ตากเราขายสด
อืม
ใส่คูเลยก็ได้เฮีย ยับออกเอ็ม ห้าสิบสอง
อะไรเหรอ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอีกสอบหนึ่ง ยี่สิบตัวใดเอ็มเฮียบางยี่สิบแปด
อย่าเอิ้นชื่อกันออกคลิปแม่ล่ะ
แล้ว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  เดี๋ยวสิไป บ้านอื่นต่อครับ
ขึ้นเล่าผู้สูง
อืม
ไม่ถามคือมืดแต่บัด
อ่ะอ่ะมา
คือมืดแต่
ใส่
เจ้าไหม
เอาคือสิว่ามืด
เออแจ้งแล้ว
เจ้ามืดปะ กูแฮงยิ้มบ่งามนั่นล่ะจังสิยิ้ม
เด้ อ เดี๋ยวเอาเจ้าไปลง YouTube เด้ออืม
อืม
ไปก่อน
ไป
ไปเบิ่งเจ้าของเด้อบัดนี้
เนาะไปเบิ่งเจ้าของเด้อ
เจ้าได้เป็นเพื่อนกับมันบ่ติ
บายมาอย่างหอน
เออเอ็มกูได้ยืมเงินมึงมาวะ
ยืมคักยืมแหน่
วันมันลืมแล้วแทบเดียว
บ่มีลืมมีลืมดอก คือร้อนแท้วะเนาะวันไปเข้าเทิงเรานี่ส่ำอาบน้ำเด้อมัน
นี่ขนาดสูงสูงได้นี่เนี่ยเราต่ำกว่านี่เอา
แม่นอยู่ แต่ว่ามันดีหม้อง <laughs> มันไว้สั่งเท่านั้นน่ะ
ไปจักหกโมงทุ่มหนึ่งก็ลังพอดี
โอ้
พี่ตูสิไปส่งนี่แล้วเนาะเอ็ม
มีหมาอยู่อั่น ซื้อเที่ยงคืนพู้นบ่
ขอแล้วถาม
หือ
ขี่รถไปบ้านนั้นบ้านนี้เขาบ่ตั้งด่านตรวจมึงบ่
ตรวจได้หยัง
ตำรวจบ่เห็นงานหรอก
อื้อหักโลด บ่มันทรายน่ะ มันย้านโควิดเบิดแล้วตำรวจ มันย้านโรคโคโรนาแม่นบ่หัวหน้า
มันยากมันบ่ตรวจง่ายๆดอกติ
อืม
เขาบ่ตั้งร้าน
ตรวจไปตรวจมาหามันติดเองเห็นว่าแต่ขนาดนั้นระดับอันพระเจ้าอีหยังกับประเทศอังกฤษนี่
พระเจ้าหยัง
พระเจ้าแผ่นดินบ่
แผ่นดินได้อีก
เจ้าแผ่นดินแต่อยู่อั่นประเทศอังกฤษติดโควิดอยู่
เนาะ อืม เจ้ามาแต่กรุงเทพเจ้าเอาอีโควิดมาติดเกิบเจ้าบ่นั่น
อืม บ่แล้ว
มาเจ้าสิลงไปง่ายบ่ล่ะบัด
บ่ทันรู้ว่าล่ะสถานการณ์บ่เป็นตาคือ
เอาเจ้าเฮ็ดนี่คราวเดียวคือเขียวแท้
บ่เป็นตาคือเลยเฮ็ด
อืมอันใดเขียว
น้ำอันนั้นนะ
เออ ถ่ายเอาเพิ่นนี่
มันอยู่ได้แต่ มันบ่ทันได้เคลียร์ให้มันไหลไปพุ่น
เออ
เออ
มันถ่ายเอาเจ้าเด้อวิดีโอเด้อนี่
มันสิพาจะไปลง YouTube หรอก
ไปเถ่าแก่พาไปต่อครับ เอาข้าวไปลง นั่นนี่มีแดงยาง
<laughs> เออ YouTube แล้วบักเอ็มแน่นี่
หาติดขี้ดินทรายจั่งใดเนาะ นั่งนั่งตั้งตั้งนั่งอยู่นี่ เอาขี้ดินทรายมาใส่เรือนบ่ซี้แหม
โอ้มันก็ดำไปเนี่ยเว้ย โอ
เนาะ
้
ฮึบฮึบฮึบ ตำบ่เอา เอ้ย
โอ้ย
โอ้ เลาคือมีไถ อั่น สมัยเก่าดีแท้วะ
ไหน
อืม
<laughs>
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยว ผู้ใดมากินได้ครับอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
มันไปเยี่ยนลูกพี่นะคุณ
โอ้เรือนลูกพี่สง เขียวหลึมเลยวะ อย่าซนข้อยเด้อ ข้อยไปก่อน
เพื่อปิดดาวหรือใครวะ
เอา อั่น เขาคือให้เลามาได้บ่เนาะ เขาปิดแล้วมัน
เอาเรามารถส่วนตัวแล้วมันรถมัน
โอ้
มันมาได้แต่หลายมื้อ
โอเคครับไปพ้ออยู่สางครับ โอเคครับ มาฮอดแล้ว เดี๋ยวสิขึ้น เข้าสิบสอบต่อครับ เดี๋ยวแต่งรถก่อนขั้นแรก
เออแม่นบ่เด่น
อืม
แม่นบ่เด่น
หยัง
เอาสั่นดีๆบ่เด่น
เอาจังได
แม่นบ่เด่น
ผาด ผาดโพนบ่
มั่นใจปานนั้นบ่เด่น
ผาดโพนบ่ มันสิตำนี่บ่ล่ะ แต่ว่านี่สิบสองคือผมมาพอดี
ตามผลอยู่ดิ
เอามัดอันนี้กัน
โอ้ดีกว่า มั่นใจปานนั้นบ่เด่น
ว่า เออ มันใจอีหลีวะเนาะ หามันหนี งานยกหลายเพียนนะ <laughs> ยางเลย
ไหนว่าทำแย่ รถมันยิงกันยิงกันนี่
แม่งหนูกัดบาน
เอ็มเฮ็ดตัวเด็กยัง
แล้วก็ออกกล้องอีกเด้อ
ชีวิตมีค่ามหาศาล โอเคครับ ก็ขึ้นเขาสิบสอบเรียบร้อยครับ ว่า แล้วผู้สมท่านมาครับขาวรถขั้นแดงไปต่อครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บันไดคือสุดยอดแต่ว่าเนาะ <laughs> ห้าผ่านมานี่โว้ย งานเขา